สวัสดีครับ มาพบกับผมเต้บดินทร์กับรายการ Kuruma Baka ทางช่อง headlightmag Channel คุณผู้ชมครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มาก ๆ เลยนะครับ ที่รถยนต์ Suzuki Swift รุ่น Minorchange นะครับได้นำเอาคุณ OATPRAMOTE ปราธานมาเป็นพรีเซนเตอร์รุ่นนี้ แต่สำหรับเรื่องของอุปกรณ์เพิ่มเติม หรือว่าสิ่งที่เขาให้มาในรุ่น Minorchange เนี่ยจะมีอะไรบ้าง วันนี้ผมจะพาไปชมกันครับ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้เรายืนอยู่ท่ามกลางรถยนต์ สอง รุ่นนะครับ รุ่นขวาเนี่ยจะเป็นรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ซึ่งเป็นตัวท็อป ส่วนคันซ้ายเนี่ยจะเป็นรุ่น จี แอล ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นเริ่มต้นก่อนนะครับว่าเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ดีไซน์ด้านหน้าคุณผู้ชมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนอกจากกระจังหน้านะครับ ซึ่งปกติเนี่ยกระจังหน้าเขาจะมีลายสีแดงคาดนะครับ ไม่ว่ารถยนต์จะเป็นสีอะไร แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาได้ให้กระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะครับ ส่วนตัวคิดว่ามองเรารู้สึกลงตัวมากขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะใช้รถยนต์สีอะไรเนี่ยมันก็เข้ากันได้นะฮะส่วนไฟหน้าก็ยังเป็นไฟหน้าแบบหลอดฮาโลเจนอยู่ ไฟตัดหมอกไม่มีเหมือนเดิมนะฮะข้างหน้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ในส่วนของล้อนะครับก็ยังเป็นล้อกระทะ สิบห้า นิ้วเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ตรงนี้กระจกมองข้างเนี่ยก็ยังไม่ได้มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวท็อปดีกว่านะครับว่าเขาได้มีอะไรเพิ่มเข้ามาในตัวท็อปบ้าง นี่เลยคุณผู้ชมจุดเด่นก็คือมาพร้อมกับไฟหน้านะครับ Projector Lens แบบ แอล อี ดี ข้างในมี Daytime Running Light มาให้นะครับ ก็ถ้าเทียบกับคู่แข่งก็ถือว่าก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับ แต่เขาก็ให้มาให้ในตัวท็อปนะครับ ซึ่งกระจังหน้าตัวท็อปเนี่ยก็จะเหมือนกับกระจังหน้าตัวเริ่มต้นนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนเข้ามาก็คือเขาได้ให้ไฟตัดหมอกมาให้ แต่ว่าหลอดยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับล้อลายเดิมไปเลยคุณผู้ชมนะครับ ขอบ สิบหก นิ้ว แต่เขาได้เอาลายเดิมเนี่ยไปปัดเงาทำให้มันดูมีมิติดูสวยหรูมากขึ้นนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างตรงนี้มีไฟเลี้ยวมาให้ข้างในละนะฮะ ในส่วนของด้านข้างไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วน keyless entry ก็ยังมีอยู่นะครับ อย่างที่บอกไปเนี่ยรถยนต์รุ่นนี้มันเอกลักษณ์ดีไซน์ไงเขาก็มีมือจับประตูด้านหลังที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟท้ายก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มีไฟหรี่แบบ แอล อี ดี นะ สำหรับคนที่บ่นว่ารุ่นที่แล้วนะครับไม่มีกล้องมาให้เลย รุ่นนี้ข้างหลังเขาเพิ่มมาให้แล้วในตัวท็อปนะครับมีกล้องมองหลังคุณผู้ชม แต่ถือว่าโดดเด่นอะไรไหมก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่น เพราะว่าคู่แข่งอย่าง Mazda สอง หรือว่า Nissan Almera เนี่ยก็มีกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศาไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายดีกว่าเป็นยังไง รถยนต์รุ่นใหม่ๆนะคุณผู้ชมนะ เขาก็มีถาดอาหารมาให้อะ <laughs> ไม่ใช่นะ เป็นชุดปะลมนะเขาไม่ไม่มียางอะไหล่ละนะ ก็ต้องทำใจยอมรับกันไปนะครับ รุ่นนี้นะ ถ้าเทียบกับ Eco Car รุ่นอื่นก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไร เพราะว่าเขาต้องการจะดีไซน์รถออกมาให้มันเล็กอยู่แล้วไง ดังนั้นพื้นที่จุสัมภาระเนี่ยก็ไม่ได้มากอะไรนะฮะ แต่ว่าถ้าคุณอยากเก็บของเยอะๆก็พับเบาะได้นะฮะ ด้านในตัวท็อปคุณผู้ชมนะ คอนโซลก็ แข็งเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเข้ามาเห็นได้ชัดก็คือเครื่องเสียงจาก เจ็ด นิ้วเนี่ยเป็น แปด นิ้วนะครับ และที่สำคัญคือคราวนี้สำหรับคนที่บ่นว่า เอ้ยทำไมเครื่องเสียงรุ่นก่อนมันรองรับแค่ Apple CarPlay วันนี้มารองรับ Android Auto แล้วด้วยนะครับ จริงๆต้องชื่นชมนะไอเนี่ยไอตัวกริปพวงมาลัยเนี่ยมันใหญ่พอดีมือ แล้วก็ถ้าเทียบกับคู่แข่งถือว่าไม่น่าเกลียดนะ หนังพวงมาลัยนะ นุ่มดีนะครับ มี voice control มาให้นะครับ มี cruise control มาให้นะครับ รุ่นนี้ก็ยังสามารถปรับขึ้นลงได้ แล้วก็ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ ก็ถือว่าจริงๆ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของรถยนต์ทุกรุ่นแล้วล่ะที่ควรจะมีนะครับ แอร์คุณผู้ชมรุ่นนี้มีแอร์ออโต้มาให้นะครับ เบาะเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถปรับได้ หก ทิศทางนะ วัสดุที่ให้มาเนี่ยก็เป็นผ้าแหละ แต่ว่าทรงผมมองว่าโอเคนะ แต่ด้วยความที่ตัวท็อปแต่ยังให้วัสดุผ้ามาผมถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไร เพราะคู่แข่งบางทีเขาก็เป็นหนัง แล้วก็เป็นแบบหนังผสมหนังกลับผสมผ้าไปแล้ว มันก็เป็นเป็นตัวเลือกให้กับผู้บริโภคนะครับอ่า เก๊ะนี่ก็ยังไม่มีแบบ soft open นะฮะ ก็ยังต้องระวังเข่ากันต่อไป นะฮะ เบรกมือคุณผู้ชมไม่มีเบรกมือไฟฟ้า ตรงนี้ก็ยังไม่มีพนักวางแขนนะ ส่วนกระจกมองหลังก็ยังไม่ได้เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคุณผู้ชม แต่มีตัวสัตราจับมาให้ สามตำแหน่งนะ ตรงนี้ก็มีมาให้ ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยคุณผู้ชมก็ได้ให้ถุงลมมา หก จุดนะครับ แล้วก็จริงๆแล้ว Eco Car รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะที่ให้ดิสเบรกสี่ล้อมานะ เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยเขาให้ดิสเบรกแค่ สอง ล้อหน้า แล้วก็ระบบที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้นะครับก็คือระบบออกตัวบนทางลาดชันหรือว่า Hill Hold Control เขาก็ให้ระบบรักษาความปลอดภัยนะครับที่เป็นมาตรฐานสำหรับ Eco Car ทั่วไปแล้วล่ะ สำหรับผมนะครับคุณผู้ชมก็คิดว่ารถยนต์ Suzuki Swift เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่รักและก็ชอบในดีไซน์ของเขาจริงๆนะครับรวมทั้งการที่เขามีเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เบนซินแบบไม่มีระบบอัดอากาศนะครับในส่วนของค่าบำรุงรักษาในอนาคตเนี่ยก็อาจจะไม่จุกจิกแล้วก็ไม่แพงเท่ากับรถยนต์เครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ Suzuki Swift จี แอล รุ่นเริ่มต้นนะครับราคา ห้ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นตัวท็อปนะครับ รุ่น จี แอล เอ็กซ์ นะครับ ที่ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็เพิ่มจากรุ่นเริ่มต้นในก่อน Minor Change เนี่ย สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ส่วนรุ่นตัวท็อปก็ราคาเท่าเดิมนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท headlightmag ดอท คอม ของเรา ซึ่งเราได้ผูกลิงก์ไว้ที่ข้างใต้นี้แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคลิปดีจะได้ไม่พลาดกันสำหรับวันนี้เต้บดินทร์กับรายการ Kuruma Baka ก็ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ